ไอ้ตัวนี้ไม่น่ารักเลย แต่เราเห็นแมวมันมีความรู้สึกอะไรกับคนเหล่านั้นที่ไม่ชอบมันปะ ก็ไม่ ต่อให้เราจะไม่ชอบการสูญเสียเลย เพราะไม่ได้อยากจะแลกมากับความ ความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่แน่นอนว่าชีวิตเนาะ มันเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องเจอมาอยู่แล้ว ประโยคนี้มันเป็นเหมือนพาเรานั่ง time machine ย้อนกลับไปดูอดีตของตัวเองว่าเขาก็เก่งมากพอเว้ยที่จะสามารถพาตัวเองก้าวผ่านปัญหาหรืออุปสรรคนั้นไปได้ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เนาะเราก็อยากจะมาแชร์ เก้า ประโยคฮีลใจจากหนังสือ The Comfort Book ที่เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ช่วงมูดอารมณ์ไหนเนี่ยเราก็สามารถฮีลใจตัวเองได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เราพูดถึงคำว่าฮีลใจเนาะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราต้องอยู่ในมูดอารมณ์ที่มันแย่ก่อนเศร้าก่อน หรือแบบเสียใจก่อน เราถึงต้องหาวิธีที่มันจะฮีลใจตัวเอง แต่เรารู้สึกว่า ไม่ว่าจะอยู่ในมูดอารมณ์ไหนต่อให้เฉยๆหรือมีความสุขมากก็ตามอะการที่ได้ฟังประโยคอะไรที่ฮีลใจมันจะช่วยเหมือนทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันที่เราไม่ต้องรอให้มันเป็นอะไรก่อนก็ได้ แล้วพอมันถึงเวลานั้นจริงๆอะเราก็สามารถเอา mindset เอาประโยคฮีลใจเนี่ยไป เหมือนแบบเยียวยาตัวเองเป็นยาใจตัวเองให้มันดีขึ้นได้แบบเร็วขึ้นอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกแย่เนาะเรามักจะ ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องดีๆ หรือไม่ค่อยคิดถึงประโยคดีๆสักเท่าไหร่ เพราะบางคนก็เศร้าอย่างเราเวลาเศร้าอย่างเงี้ยมันก็จะมี ความคิดลบๆ หรือแบบอารมณ์แบบไม่อยากทำอะไรเข้ามาก่อน แต่พอเราแบบ ย้อนนึกถึงประโยคที่เราเคยฟังมาตั้งแต่ช่วงที่เราอารมณ์ดี หรือช่วงที่เรามีสติเนาะ มันก็จะทำให้เราอะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นมันจะยากลำบากมากเลยก็ตาม แต่เดี๋ยวขอ disclaimer กันไว้ก่อนเนาะว่าประโยคที่เราจะเล่าในคลิปนี้นะคะ เราก็ไปแปลมาเนาะจากหนังสือ The Comfort Book ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้แปลตรงตัวขนาดนั้น แต่ว่าก็แปลให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็เห็นภาพได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ถ้าใครมีแบบประเด็นจะเสริมตรงไหนนะคะ หรือว่าแบบมีประโยคอะไรที่ฮีลใจตัวเองได้แล้วชอบเนี่ยก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะคะ โอเค เราไปเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คืออารมณ์ของคนเราอ่ะมันก็เหมือนกับสภาพอากาศที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยววันนี้แดดออก หรือบางวันก็อาจจะทั้งแดดออกแล้วก็ฝนตกในช่วงเวลาเดียวกันเลย พอเราฟังประโยคเนี่ยคือเรารู้สึกชอบมาก เพราะเรารู้สึกว่าเขาสามารถเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนอะได้มากกว่าการที่เราจะบอกตัวเองว่า เออเนี่ยความสุขกับความเศร้าหรืออารมณ์ต่างๆ เรื่องต่างๆอ่ะมันไม่มีอะไรอยู่กับเราถาวร มันมาเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไป มันก็เปลี่ยนไปวนเวียนเป็นวัฏจักร แต่พอเราพูดถึงเรื่องสภาพอากาศใช่ปะ เราก็จะรู้สึกว่าเออสมองมันจะเห็นภาพชัดได้ง่ายที่สุดอะ เพราะว่าอย่างถ้าคนฟังเรามาหลายๆคลิปเนาะเราจะชอบเปรียบเทียบความเศร้าความทุกข์เป็นเหมือนฝน ซึ่งเรารู้สึกว่าทุกคนเห็นภาพได้ง่ายมาก แล้วประโยคนี้มันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่า เออ เวลาที่เรามีความสุขเนาะ หรือแดดมันออกแล้วเราชอบโมเมนต์นี้มาก เราก็จะมีความสุขกับมันได้แบบเต็มที่อยากเก็บเกี่ยวโมเมนต์เพราะเรารู้แล้วว่า เออ ความสุขความเศร้าหรืออากาศที่เราชอบเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แล้วตอนที่เรามีความทุกข์เราก็รู้ว่า เออ เดี๋ยวฝนมันตกแรงตอนเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะเบาลงเบาลงจนมันหยุดหายไปเอง แล้วมันก็อาจจะกลับมาใหม่ได้ วนเวียนเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ โอเคค่ะ ไปต่อกับประโยคข้อที่สองเนาะที่ช่วยฮีลใจเราได้ดีมากๆเลยก็คือ ปล่อยให้ทุกอย่างอะเป็นไปตามธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นไปได้ดังใจเรา ซึ่งประโยคเนี้ยก็เป็นอีกประโยคหนึ่งที่เราชอบมากๆเหมือนกัน เพราะมันทำให้เราอะสามารถปล่อยวางอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ ลองนึกภาพตามง่ายๆเนาะ สมมติร่างกายของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันเป็นขวดน้ำขวดหนึ่ง แล้วความรู้สึกของเราอะค่ะ มันก็เป็นเหมือนน้ำที่เราเติมเข้าไปในทุกๆวัน ซึ่งน้ำที่เราเติมเข้าไปอะมันก็จะมีทั้งน้ำดี ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดี และน้ำเสียที่มันเป็นความรู้สึกลบๆ ความรู้สึกแย่ๆ ซึ่งปกติอะ อ่า ถ้าเป็นปกติเนาะ คนเราอะ บางคนก็จะมีการเคลียร์ energy ลบๆ พลังงานลบๆ ออกไปทุกวันเนาะ บางทีอาจจะแบบ เออ เลิกเก็บความคิดคนอื่นมาใส่ใจ ก็เป็นการเคลียร์ออก เคลียร์เหมือนเทน้ำทิ้งในแต่ละวัน แต่ในขณะที่บางคนเหมือนเราเมื่อก่อนก็เป็น คือเราจะไม่ได้ชอบเคลียร์ตัวพลังงานตัวเอง พอมันมีเรื่องลบๆ ใช่ปะ เราก็จะใส่ ใส่ลงไปในขวดของเรา แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าต้องหาวิธีเทมันออกมายังไงอะ เราก็เลยเลือกที่จะเติมน้ำดีเข้าไปในขวดที่มันมีทั้งน้ำดีและน้ำเสียปนกัน พอเราคิดว่าเออถ้าเติมน้ำดีๆหาเรื่องที่เรามีความสุขฮีลใจไปเรื่อยๆ มันจะช่วยทำให้อารมณ์ลบหรือน้ำนั้นอะมันออกมาได้ไปเองด้วยการ replace แทนที่ด้วยน้ำที่มันสะอาด แต่ความจริงแล้วอะพอยิ่งเราเติมน้ำเข้าไปในขวดที่น้ำมันเต็มอยู่แล้วทั้งดีและไม่ดีใช่ปะ น้ำที่มันดีอะมันก็อาจจะเข้าไปได้แต่มันก็น้อยแล้วมันก็จะพุ่งออกพุ่งออกพุ่งออกไปเรื่อยๆ และถามว่าร่างกายเรามันก็ยังจะสะสมความ ลบๆอะไรที่ไม่ดีปนกันไปอยู่อ่ะมันไม่มีทางที่น้ำสีดำกับน้ำสีขาวอยู่ด้วยกันแล้วมันจะกลายเป็นน้ำสีขาวที่สะอาดได้กับใจเราก็เหมือนกันเลยแต่พอเราเรียนรู้ได้แล้วว่าโอเคร่างกายเราเป็นเหมือนขวดน้ำเนาะที่เก็บทุก emotional แล้วเราก็ไม่อยากจะเก็บมันอีกต่อไปแล้วอะเพราะเราเหนื่อย เราอยากได้น้ำดีๆให้ร่างกายเรามันสะอาดจิตใจเรามันแบบบริสุทธิ์ เราก็แค่เทน้ำออกโดยที่เราไม่ต้องกลัวเลยด้วยซ้ำว่าการเทน้ำเนี่ยมันจะน้ำมันจะกระเด็นมาใส่เราเพราะว่าทุกการ healing ทุกความรู้สึกทุกการเผชิญหน้า มันมีความเจ็บปวดกันอยู่แล้วแหละเพราะต่อให้เราไม่ทิ้งไม่เทมันออกสุดท้ายเราก็เจ็บอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีอะไรต่างๆเข้ามาที่เราทั้งควบคุมได้หรือไม่ได้รวมทั้งความรู้สึกตัวเองด้วยก็แค่ปล่อยมันออกไปโอเครับรู้ว่าตอนนี้เศร้าแล้วก็ปล่อยให้ร้องไห้ไปแล้วก็พอร้องไห้ให้มันระบายออกมามันก็จบ แบบ มันคือทฤษฎีเดียวกันเลยอะ โอเคค่ะข้อต่อไปเนาะข้อที่สามที่เป็นแบบประโยคฮีลใจเราได้แบบดีมากๆเหมือนกันเลยก็คือพังบ้างก็ไม่เป็นไร เรารู้สึกว่าคำนี้เป็นประโยคที่ช่วยดึงสติเราแล้วก็ฮีลใจแล้วแบบเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราก็เป็นคนที่คิดว่าตัวเองแก้วที่มันค่อนข้างจะเปราะบางเหมือนเราเขวี้ยงแก้วลงมาหรือทำแก้วแตก มันก็คือจะพังแล้วอะเราไม่สามารถใช้งานแก้วนั้นได้เหมือนเดิมแล้ว แต่ร่างกายของเราอะเราเพิ่งมาค้นพบว่ามันไม่ได้เปราะบางขนาดนั้นอะถ้ามันเปราะบางขนาดนั้นเราคงแบบล้มครั้งหนึ่งคงแบบเออไม่ได้มาสู้ต่อหรือว่า ไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตให้มีความสุขได้จนถึงทุกวันนี้หรอกดังนั้นเราก็เลยคิดว่าแบบเหมือนประโยคเนี้ยมันเป็นประโยคที่ช่วยดึงสติเรามาว่าเออเธอจะล้มเท่าไหร่ก็ได้เว้ยมันไม่เป็นไรมันเหมือนตัวเราที่แท้จริงมันไม่ใช่เป็นแค่แก้วอะแต่มันอาจจะเป็นแบบโทรศัพท์มือถือก็ได้ที่ต่อให้เราซื้อมือถือมาเครื่องใหม่ใช่ปะตอนแรกๆดีไม่อยากให้มือถือตกไม่อยากให้ตัวเองล้มพังเพราะเราก็ห่วงอะไม่อยากจะเสียเงินซ่อมมันหรือแบบกลัวมันพังนึกออกปะ แต่พอบางทีเราเริ่มทำมือถือตกครั้งแรกแล้วแบบบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะแต่มันตกไปแล้วอะ มันก็มีทางเลือกให้เราอยู่สองทางคือ เราจะ ร้องไห้จมอยู่กับมันเป็นเวลานานๆแล้วมือถือของเราอ่ะมันก็อยู่ในสภาพเดิมใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมหรืออาจจะจอแตก จอร้าวเหมือนเดิม กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ส่งมือถือ ไปซ่อมให้ มือถือของเราอ่ะมันกลับมาปกติหรือแบบถ้ามันพังมากๆเราก็อาจจะ เออเปลี่ยนเครื่องใหม่เก็บเงินซื้อใหม่ไปเลยซึ่งกับชีวิตของเราร่างกายของเราเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าชีวิตเรามีชีวิตเดียวเนาะมันก็จะไปซื้อใหม่ได้ยังไงมันจะเหมือนกับโทรศัพท์ได้ยังไงแต่เราพูดขอพูดแบบนี้ว่า ชีวิตของเราอ่ะมันก็จะมีทั้งแบบพังเยอะพังน้อยเนาะถ้าเราพังน้อยเราก็สามารถเออหรือแบบเปลี่ยน mindset อะไรบางอย่างของเราได้หรือแบบแค่ปล่อยความรู้สึกลบๆนั้นออกไปแต่ถ้ามันพังเยอะเรารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเวอร์ชั่นตัวเองในตอนนี้เลยเราโคตร needy เลยเราโคตรโหยหาความรักเลย เรากลัวมีแต่ความกลัวจนไม่กล้าเริ่มทำอะไรใหม่ๆเลยอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราก็สามารถเปลี่ยนหรือ reset ตัวเองให้เป็นแบบที่เราต้องการได้นะไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ภายนอก การเปลี่ยนนิสัยซึ่งมันยากแหละเหมือนเราเก็บเงินซื้อมือถือใหม่อะเราก็ต้องทำการบ้านกับการหาเงินหรือนู่นนั่นนี่กับการเปลี่ยนตัวเอง reset ตัวเองเป็นคนใหม่ก็เหมือนกันประโยคต่อไปนะคะประโยคที่สี่ก็คือเวลาที่เราอยู่ในจุดที่มันตกต่ำที่สุดอะค่ะ แต่ถ้าเราสามารถถีบตัวเองให้ลุกขึ้นมาจาก จุดนั้นได้อะ มันจะเป็นอะไรที่แบบฟินมากๆเลยประโยคนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประโยคเนาะที่เรารู้สึกว่าชอบแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราได้มากๆเลยเหมือนกันเพราะปกติโดยพื้นฐานนิสัยเราเป็นคนที่ชอบเอาชนะอยู่แล้วแต่มันก็จะมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันยากจังวะเจอแต่เรื่องเดิมๆแบบทำสิ่งเนี้ยตั้งใจทำมากเลย แต่มันก็ไม่สำเร็จสักทีจนเราเหมือนสูญเสียตัวตนไปช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเออไม่อยากจะเอาชนะแล้วมีแต่ความกลัวเข้ามาเต็มไปหมดเลย แต่ประโยคเนี้ยมันเหมือนดึงสติเรากลับมาให้กลับมาสู้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งพอเราอ่านประโยคเนี้ยเราจะชอบคิดถึงเกมเว้ยอ่ะทุกคนลองนึกภาพตามง่ายเวลาเราเล่นเกมอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีเลเวลเนาะบางเลเวลที่ง่ายเราก็จะผ่านไปได้แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีระดับเลเวล hard เลเวล super hard ที่มันยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วบางทีเราเล่นเกมทุกคนเคยสังเกตปะว่าเราเล่นกี่รอบอะกว่าจะผ่านด่านนั้นของเราบางทีเราช่วงนี้เราก็ยังเล่นอยู่เนาะ เราก็เล่นประมาณแบบสี่ห้ารอบกับเกมเดิมก็ยังไม่ผ่านแต่พอบางทีไปเล่นใหม่ไปเล่นซ้ำ เล่นเรื่อยๆมันกลับด่านนั้นอะมันก็ผ่านไปได้อยู่ดี เราก็เลยคิดว่าแบบกับชีวิตเรามันก็เหมือนกันเลยพอเหมือนเรา อยากพอเราเปลี่ยนจากการที่แบบท้อเป็นอยากเอาชนะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องเอาให้ได้เราจะต้องผ่านมันให้ได้ กับแบบทดสอบนี้เพราะว่าถ้าคนอื่นผ่านได้อะเราก็ต้องผ่านไปได้เหมือนกันพอมันคิดแบบเนี้ยแล้วเราทำเอาจนได้เอาจนสำเร็จอะแล้วพอมันถึงจุดที่แบบวินมันชนะ มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าโคตรภูมิใจในตัวเองโคตรฟินโคตรแบบมีความสุข แล้วต่อให้เราจะเจอปัญหาใหม่เข้ามาอีกเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราผ่านระดับนี้มาแล้วเนาะที่เรารู้สึกว่ายากมากในชีวิตของเราแต่พอเรา level up แล้วมันก็จะมีเกมที่ ด่านที่ยากมาทดสอบเราอีก อืม เราก็โอเค อันนี้เราก็ทำได้แล้วอะแล้วมาอีกเจออีกบททดสอบหนึ่งมันจะเป็นอะไรทำไมเราจะเอาชนะมันไม่ได้ล่ะ และประโยคข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำตัวสดใส หรือว่าฝืนทำเป็นโอเคในช่วงเวลาที่เรารู้สึกแย่ เพราะว่าต่อให้เราจะไม่ชอบฝนตกอะเราก็ไม่สามารถบอกให้ฝนมันหยุดได้ ซึ่งประโยคเนี้ยเป็นประโยคที่เราชอบมาก เพราะว่าทำให้เราเห็นภาพชัดมากว่า เออต่อให้เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบฤดูฝนไม่ชอบฝนตกเลย แต่เราจะไปบอกว่าฝนห้ามหยุดหยุดตกเดี๋ยวนี้หรือแบบห้ามตกเนี้ยมันทำไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ประโยคเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนประโยคดึงสติเราเนาะว่า โอเค ต่อให้วันนี้ฝนจะตกในใจ เราจะรู้สึกว่าแย่อยากจะมีความสุขเร็วๆ แต่ถ้าเราไปบอกให้ตัวเองอะหายดีเลย มันก็จะฝืนแล้วมันก็จะแบบรู้สึกมันเหมือนมันไม่หายเศร้าเต็มที่อะแล้วเราก็จะยิ่งไม่มีความสุขเว้ย ดังนั้นก็ให้เวลาตัวเองไปปล่อยให้มันแบบ เออ ผ่านผ่านไปอะไม่ต้องจะรีบรู้สึกอะไร หรือว่าไม่ต้องรู้สึกโกรธตัวเองที่ทำไมทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ได้ เพราะเราเชื่อว่าแบบ หลายๆคนน่ะก็อยากรักตัวเองเนาะอยากให้ตัวเองมีความสุข อยากให้ตัวเองรู้สึกดี แต่จริงๆการหนีความทุกข์หรือความรู้สึกลบๆอะมันอาจจะทำร้ายเรามากกว่าที่เราคิดก็ได้ ต่อไปนะคะ ประโยคที่หกก็คือเราผ่านเรื่องยากๆมาได้ตั้งหลายครั้งแล้วอะแล้วครั้งเนี้ยเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้เหมือนกัน ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมเวลาที่เราเจอปัญหายากๆหรือเจอเรื่องอะไรที่มันกระทบจิตใจทำให้เรารู้สึกแย่ feel down อะ เราจะชอบมีความคิดที่ว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไง เหมือนแบบทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา เรารู้สึกว่าไม่โอเค แบบมันมีแต่ความคิดลบๆเต็มหัวเราไปหมดเลยอะแต่พอเราอ่านประโยคเนี้ย ประโยคเนี้ยมันเป็นเหมือนพาเรานั่ง time machine ย้อนกลับไปดูอดีตของตัวเองว่า เออจริงๆเราในชีวิตของเรามันก็ไม่ได้เจอปัญหาหรือความทุกข์แค่ครั้งเดียวเนาะเราก็ถ้าย้อนผ่านไปความทุกข์หรือปัญหาล่าสุดอะเราก็จะมีความคิดแบบนี้เหมือนกันว่ามันจะผ่านไปได้ยังไงวะแต่ทุกครั้งต่อให้ไม่ว่ามันจะสะบักสะบอมจะเศร้าจะร้องไห้ไปหนักแค่ไหน แต่เนี่ยเราก็ยังมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าตอนนั้นได้อะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปรีมายตัวเองว่า เออเราไม่ได้เจอปัญหานี้หรือปัญหาแบบใหญ่ๆอ่ะมาแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วเราก็เก่งมากพอเว้ยที่จะสามารถพาตัวเองก้าวผ่านปัญหาหรืออุปสรรคนั้นไปได้ ต่อไปนะคะ ประโยคที่เจ็ดก็คือเราอ่ะไม่สามารถควบคุมความคิดหรือความรู้สึกที่คนอื่นมีต่อเราได้ ดังนั้นไม่ว่าคนอื่นเขาจะพูดหรือคิดอะไรมันก็เรื่องของเขาเราไม่ต้องเก็บมาใส่ใจก็ได้ ประโยคนี้ก็เป็นอีกประโยคหนึ่งที่เราชอบมากๆ เพราะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปในหลายๆคลิปว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนที่แบบโหยหาความรักมาก เป็นคนแบบ crazy อ่ะ คือเคสในความรักอยากให้ทุกคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักเราหรือไม่รู้จักเราก็ตามอะรักเรา หรือรู้สึกว่าแบบชื่นชมเรา หรือชอบเรา แต่พอเราโตขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าความคิดหรือชุดความคิดนั้นอะมันทำให้เราอะกลัวกลัวคนอื่นมองเราไม่ดี กลัวคนอื่นคิดกับเราแบบนู้นแบบนี้เต็มไปหมดเลย มันมีแต่ความกังวลจนเราไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง แต่ประโยคเนี้ยมันเป็นประโยคที่ดึงสติเรากลับมาอยู่กับความจริงว่า ไม่ว่าอะไรบนโลกใบเนี้ยไม่ได้หมายถึงแค่มนุษย์อย่างเดียวเนาะ อย่างเช่นแมวอะต่อให้เรามีแมวตัวหนึ่งใช่ปะสีขาวน่ารักมากเลย แต่พอเราเอาไปให้เพื่อนคนรอบข้างหรือใครบางคนดู เขาก็จะมีสองเสียง บางคนก็อาจจะบอกว่าแมวเราน่ารัก ชอบน่ารัก cutie มาก แต่บางกลุ่มบางคนที่เขาเป็นแบบไม่ชอบแมว หรืออาจจะเป็น hater เราเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าไม่เห็นน่ารักเลย I hate it แบบแมวอะไรไม่เห็นน่ารักเลยแมวขาวสกปรกหรือแบบอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีแต่ความคิดเห็นที่แบบลบๆแล้วก็แต่ในความคิดเห็นลบนั้นนะมันก็ยังจะมีความคิดที่มันแบบดีๆอยู่ ดังนั้นอ่ะเราเลยรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เนาะ และอย่างแมวอ่ะ ต่อให้เราเป็นเจ้าของมันอย่างเงี้ย หรือมีใครมาคิดกับมันว่าไอ้ตัวนี้ไม่น่ารักเลย แต่เราเห็นแมวมันมีความรู้สึกอะไรกับคนเหล่านั้นที่ไม่ชอบมันปะ ก็ไม่ เหมือนมันไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่า เออ ใครจะคิดไม่ดีกับมันอะ แต่ถ้าเกิดว่าไปทำร้ายไปไปนี่มันมันก็กัดถูกปะ แล้วคนที่มันสนใจก็คือคนที่เป็นเจ้าของที่ให้ความรักให้การดูแลกับมัน เราก็เลยว่ามันเป็นอะไรที่สามารถเอามาปรับใช้กับตัวเองได้แบบดีมากๆเลย เวลาที่เรามีความเป็นแบบคิดเอาเก็บความคิดเห็น opinion ของคนอื่นมาคิดมากจนเราสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือเอาความคิดความรู้สึกที่คนอื่นโยนมาให้เราอะมาเป็นเรื่องของเราจนเรารู้สึกว่าแบบรู้สึกแย่รู้สึกดาว และประโยคที่แปดนะคะ ที่ช่วยฮีลใจเราได้ดีมากๆอีกหนึ่งประโยคเลยก็คือ เราไม่จำเป็นต้องสู้กับทุกอย่าง แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับมือกับปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตเราแบบทุกเรื่องก็ได้ ประโยคเนี้ยมันเป็นประโยคที่ช่วยทำให้เรากลับมาถามตัวเองเว้ยว่าเราพยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิตมากเกินไปหรือเปล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกเครียดรู้สึกแย่หรือแบบรู้สึกเศร้าง่ายอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเราก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีความสุขได้ง่ายเนาะเหมือนตอนเด็กๆเราอาจจะเป็นแบบโตมากับสีเหลืองที่มีความสดใสแต่พอโตขึ้นอ่ะนอกจากความคาดหวังที่เรามีให้กับตัวเองแล้วอ่ะเราก็จะไปเจอสังคม ไปเจอว่าคนนู้นเขามีแบบนี้ มีการสังคมตั้งมาตรฐานว่าอายุเท่านี้ต้องมีแบบนี้ อายุสามสิบหรืออายุยี่สิบต้องมีบ้าน มีรถ เรียนจบมาแล้วต้องทำงาน ทำงานมาแล้วต้องมีตังค์ ต้องมีบ้าน ต้องมีรถ ต้องมีเงินส่งให้พ่อแม่นู่นนั่นนี่ และยิ่งสมัยเนี้ยมันเป็นโลกโซเชียลมีเดียเนาะ แล้วเราก็จะเห็นเด็กๆหลายๆคนที่แบบบางคนทำธุรกิจตั้งแต่เรียน แล้วแบบเออมันมีชีวิตในฝันหรือการทำอะไรที่มันเร็วขึ้นกว่ายุคของเรา แล้วมันก็ทำทำให้เราแบบเครียดง่ายขึ้น แต่เหมือนประโยคเนี้ยมันเป็นประโยคที่ทำให้เราอะกลับมาโฟกัสที่ปัญหาหรือความคิดต่างๆ ที่เรามีอยู่ในตอนเนี้ย ซึ่งวิธีที่เราชอบทำใช่ปะ เราจะจดทุกอย่างทุกความคิดทุกความรู้สึก ทุกความคาดหวังที่ทำให้เราเครียดออกมา หรือปัญหาที่เราเจอแล้วเราต้องแก้ แล้วเราก็มา list เป็นฝั่งเลยว่า เออ ปัญหาเนี่ยมันคือปัญหาที่เราควบคุมได้ไหม แล้วเราสามารถแก้มันตอนนี้ได้ไหม ถ้าทำได้ก็โอเค เก็บไว้ list ไว้แก้ อันไหนทำได้ก่อน อันไหนทำได้หลัง แต่อันไหนที่มันเกินความควบคุมของเรา เช่นความคาดหวังของคนอื่น คำวิจารณ์ของคนอื่น หรือความมาตรฐานสังคมที่เขาอาจจะไม่ได้โยนมาให้เราโดยตรงหรอก แต่เราไปเห็นแล้วเราก็แบบเหมือนไปรับความคาดหวังนั้นมาเองอะเออ มันก็จะทำให้เราช่วยช่วงแบบช่วยให้เราอะ clarify ปัญหาได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ทำให้เราจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นอะเหมือนพอเราแบกอยู่สิบใช่ปะแบกทุกอย่างเลยจนเราถือของไม่ไหวแล้วอะแต่พอเราคิดแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เราวางของที่มันมันไม่จำเป็นต้องแบกตอนนี้ลง แล้วก็แบกเอาเท่าที่ไหวที่มันจำเป็นกับเราจริงๆ และประโยคสุดท้ายนะคะที่เราชอบมากๆเลยประโยคหนึ่งก็คือทุกการสูญเสียเราจะได้บางอย่างกลับมาเสมอ ประโยคเนี้ยเราชอบมากๆ เพราะว่าอ่ะอย่างที่หลายๆคนน่าจะเคยเป็นเวลาที่เราสูญเสียอะไรไปสักอย่างอะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นปมลึกๆในใจเราเลยเหมือนกัน เราจะเหมือนแบบไม่ชอบการสูญเสียเนาะทุกคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเป็นอะไรที่สูญเสียสิ่งที่เรารัก แต่เหมือนประโยคเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าต่อให้เราจะเสียคนที่เรารักมากๆ แบบอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้อะแต่ทุกการสูญเสียนั้นน่ะมันจะทำให้เราได้อะไรกลับมาเสมอ ต่อให้แบบอะอย่างของเราอะเรารู้สึกว่าทุกการสูญเสียต่อให้จะเป็นคนในครอบครัว แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเรียนรู้ในการจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มันเข้มแข็งมากขึ้นเหมือนทำให้เราฮีลใจตัวเองได้ดีขึ้นในทุกทุกการสูญเสีย เพราะต่อให้เราจะไม่ชอบการสูญเสียเลย ไม่ชอบการไม่ชอบไม่ได้อยากจะแลกมากับความ ความแข็งแกร่งของตัวเอง หรือไม่ได้อยากจะโตขึ้นไปมากกว่านี้แล้วอะแต่แน่นอนว่าชีวิตเนาะมันเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องเจอมาอยู่แล้ว แล้วการคิดแบบเนี้ยว่าการที่เราสูญเสียอะไรสักอย่างไป มันจะทำให้เราได้อะไรสักอย่างกลับคืนมา มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมองหาข้อดีในการที่เราสูญเสียให้เจอแล้วกัน แล้วมันก็จะทำให้เราเหมือนจัดการอารมณ์ของเราได้ดีขึ้นง่ายขึ้น แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคะกับประโยคเหล่านี้เนาะช่วยฮีลใจตัวเองได้กันไหม หรือว่ามีประโยคไหนที่ใช้ในการฮีลใจตัวเอง หรือวิธี handle กับความรู้สึกยังไงเนี่ย ก็มาแชร์กันได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย.